สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ พามายังสวนคนเกษตรจชตนะครับ มาชมแปลงทุเรียนระยะชิดนะครับ คือต้นชิดนะครับ แต่ระหว่างแถวนี้ห่างนะครับ ก็ผมเคยแนะนำหลายคนหลายท่านนะครับ แต่บางท่านก็นึกภาพไม่ออกนะครับ ว่าการปลูกระยะชิด แล้วมันจะได้รับแสงอย่างไรนะครับ นี่ท่านดูนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายอยู่ในช่วงเวลา 8:30 น.นะครับ ช่วงเช้า คือ การออกแบบแปลงนะครับ ก็พยายามเน้น ลูกฟูกนะครับ นี่นะครับตามที่ท่านเห็นนะครับ เพราะว่าการตัดหญ้าเอ่ยนะครับ การถ่ายเทน้ำนะครับ ได้ดี แล้วก็ ระยะต้นนะครับ ห่างกัน3เมตรต้น3เมตรต้นนะครับตามที่ท่านเห็นนะครับ3เมตรต้น3เมตรต้น ห่างกัน10เมตร แล้วแสงนะครับ แสงท่านไม่ต้องกลัวนะครับ แสงก็จะเข้าได้ดี เพราะว่าเราใช้ หลักการก็คือการปลูกแต่ละแถวนะครับ แต่ละแถวเนี่ยให้ขวางตะวันนะครับ คือให้ออกเหนือใต้แถวยาวนะครับ แถวยาวอย่างนี้ให้เป็นเหนือใต้ แล้วก็แถวที่เราให้ยืนกลางแขนนะครับ ก็ ออกตกนะครับ ทีนี้แสงก็จะเข้า ตรงบริเวณเนี่ยครับ ที่กว้างๆนะครับ แล้วก็ระหว่างแถว3เมตร มันก็เข้าได้ทั่วถึงนะครับ อยากจะให้ท่านที่ สนอกสนใจนะครับ มีพื้นที่น้อยๆนะครับ ว่าเป็นแนวคิดนะครับ นำไป คิดดูนะครับ ใครที่มีพื้นที่น้อยๆเรามีทุเรียนเยอะๆเราจะได้ ผลผลิตนะครับ ต่อหน่วยพื้นที่นะครับ ได้เยอะแน่นอนนะครับ ทั้งปริมาณต้นแล้วก็ทั้งปริมาณผลผลิตนะครับ แล้วก็การจัดการดูแลง่าย เพราะว่าเรา หนึ่งต้นนะครับหนึ่งต้นเราจะไว้แค่12กิ่งเท่านั้นเองนะครับ คือจะเลี้ยงให้เขา แผ่นออกนะครับ แผ่นออกเป็นครึ่งวงกลมเหมือนกับใบพัดนะครับ ทีนี้ ข้างละนะครับ ข้างละ เราจะไว้เนี่ยครับ ข้างละ6กิ่งแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ความสูง ก็จะอยู่ที่ไม่เกิน5เมตรนะครับ มันก็จะได้ รูปทรงที่สวยนะครับ แล้วก็การจัดการ ที่ง่ายนะครับ ทั้งการ พ่นยา การ ดูแลผลผลิตนะครับ การ ความโปร่งแสงเรื่องราวของโรคนะครับ ท่านดูครับแสงลงดีมากนะครับ แปลงนี้ก็ทุเรียนได้ประมาณ3ปีนะครับ3ปีกว่าๆนะครับ นี่นะครับ มันก็จะได้ ได้ความสวยงามนะครับ แล้วก็ได้ ใช้พื้นที่คุ้มนะครับ เพราะว่า มันอย่างของผมนี้3 คูณ 10นะครับ ก็2ไร่3งาน42ตารางวา180ต้นนะครับ ก็ไร่หนึ่งก็50กว่าต้นนะครับ ก็คุ้มนะครับ คุ้ม ก็ถ้าลองคูณไปดูนะครับ ต้นหนึ่งก็10ลูก20ลูก เป็น100ต้นนะครับท่านก็คูณไปดี <laughs> คูณไปดูนะครับ100ต้นก็ 2,000 ลูกแล้วนะครับ แล้วก็การดูแลการจัดการ การ เลี้ยงลูกของเขานะครับ ก็จะให้ผลผลิต นะครับตอบสนองกับเราได้ดีนะครับ เพราะว่า เขาเลี้ยงลูกไม่มากนะครับ นี่นะครับตามที่ท่านเห็นนะครับ ก็เอามาเป็นแนวทางนะครับ วันนี้มาตัดหญ้านะครับ มาตัดหญ้า ให้ท่านได้ดูได้เห็นกันนะครับ สำหรับ การพ่นยานะครับ แน่นอนสะดวกสบายนะครับพ่นยาพ่นปุ๋ย เราไว้ตำแหน่งที่ไม่เกิน5 เมตรนะครับ แล้วก็ การทำงานนี้สะดวกนะครับ พื้นที่นะครับท่านดู พื้นที่นี้รถเข้าได้สบายทุกแถวนะครับ ว่างนะครับรถนี้เข้าได้สบายทุกแถว เอาไว้ท่านได้ ชมกันนะครับ ว่าสำหรับท่านที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับ พื้นที่น้อยๆ3 คูณ 10นะครับ สวยแต่ท่านที่มี พื้นที่เยอะๆนะครับ อยากจะให้ รถทำงานสะดวกมากขึ้น ก็สัก13 เมตรก็ได้นะครับ ระหว่างร่องนะครับ นี่ดูนะครับ เราก็จะไว้ประมาณนี้นะครับ ให้มันแผน ออกไปนะครับ ซ้ายขวา นี่ครับสวยงามนะครับแต่ละต้น โอเคครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับสำหรับท่านที่ กำลังทำสวนทุเรียนอยู่นะครับ บางท่านจะเริ่มใหม่นะครับ ก็อยากจะแนะนำเลยนะครับ โดยเฉพาะ ท่านที่ จะเกษียณออกมานะครับ ไม่รู้จะทำอะไรดี ทำเยอะๆก็ไม่ไหวนะครับนี่ครับ2 ไร่ 3 งาน42 ตารางวา นะครับ ก็ได้ทุเรียน100 กว่าต้นนะครับ ท่านกะว่าต้นละ10 ลูกก็พอนะครับ ก็หลักพันนะครับ หลักพันลูกนะครับพันกว่าลูก มันยิ่งโตมันก็ยิ่งให้ผลผลิตเยอะนะครับ นี่ก็ดูครับนี่ยิ่งโตมันก็จะให้ผลผลิตเยอะ เพราะว่ามันจะกางแขนอย่างนี้นะครับ สำหรับที่ท่านเห็นนี้นะครับ ก็เป็น มูซังคิงนะครับ เป็นพันธุ์มูซังคิง โอเคนะครับนี่ ให้ท่านได้ชมกันนะครับ แถวนี้ก็ตัดหญ้า โคนต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ วันละ2 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับสอบถามก็ ทักทายได้นะครับ มาทาง ID Line นะครับยินดีตอบนะครับ เป็นกำลังใจกับทุกท่านนะครับ อดทนนะครับสู้ๆนะครับสักวันหนึ่ง ก็จะเป็นวันของเรานะครับ ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ